ครับ สวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่หมอ สวัสดีครับ
ทำไมมาแกล้งอย่างนี้
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้
คะ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
แม่ค่ะวันนี้รอลุ้นนะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เรารอลุ้นค่ะแต่ว่าคืนนี้น่าจะมีหมอกอยู่
<laughs> เออ
คิดว่าถ้าฝนไม่ตกนะคะ
น่าจะมีหมอก
เพราะอากาศมัน
อากาศน่าจะไม่ร้อนเนาะ
อากาศเย็นอากาศเริ่มเย็นแล้ว
อ่า โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วรอยกกำลังลงค่ะกำลังชุดอยู่ได้ค่ะ
อ๋อ อยู่บนรถจอ โอเคครับ
ร้อยพอแล้ว
<laughs>
จริงเลย
อ่า นี่ก็รถจอ แอล อี ดี ของเรา พี่นรกรดีขึ้นยังครับ ดีขึ้นแล้วครับ แต่วันนี้พี่รุณาจะยังลาอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ฝากนะครับ ใครสนใจเสื้อสวยๆนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในแบบนะครับ นี่ สวยมาก ตัวละสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ สามารถทักซื้อได้ทางเพจของแอดมินได้เลยครับ สวยมาก ใส่สบายใช่ไหมครับ ไม่ร้อนใช่ไหม อืม สวยครับ เสื้อสวยๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับ ทักหาพี่ๆนะ อ่ะ ถ่ายหนูหน่อยเอามา นี่ น้องเล่นเสื้อเซตไหนนะ เซตซีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พ่อเปียเดินทางมาถึงแล้ว นะครับ บ้านหัวหนองอำเภอบ้านไผ่ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีพระเอกมาสมัครใหม่แล้วนะนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเรียกครับมาเรียก
นี่นะครับ วันนี้ไลฟ์ให้ดูไหมไลฟ์ครับ วันนี้ไลฟ์สดชมฟรีนะครับ พี่ๆแม่ๆชวนแอดมินคุยได้นะครับ เพราะว่าแอดมินก็ ไม่รู้จะพูดเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจองพื้นที่แล้วเหรอครับ <laughs> เอาครับ อยากเห็นหน้าคนไลฟ์จ้ะโอ้ยแอดมินไม่กล้าเลยครับ ไม่กล้าออกกล้องเลยครับ น้องเต้ามาถึงยังน้องยังมาไม่ถึงนะครับ สวัสดีจ้า <coughs> ขอให้ปลอดฝนใช่ครับ ขอให้ปลอดฝน แต่ว่าตอนนี้ฟ้าเขาเรียกไอ้ฟ้าอะไรฟ้าครึ้มมาแล้วนะครับ นี่ ระบบเสียง วันนี้ในสดชมใช่ครับ มีไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกนะครับ สองวันสองวันติดเลยนะครับ ใช่ครับ รถสีดำเป็นรถอุปกรณ์ของทีมไฟของเรานะครับ ใช่ครับ รถทีมไฟครับ คนไลฟ์ก็หล่ออยู่นะ ขอบคุณครับ อยากไปชมหน้าเวทีจังเลย วันนี้ชมฟรีครับ เจ้าภาพใจดีมาก ชมฟรี บรรยากาศดีไหม บรรยากาศดีมากครับ อากาศไม่ร้อน น้องเล่นกีฬาที่คำม่วง มาถึงหรือยังครับ ตอนนี้น้องยังมาไม่ถึงนะครับ วันนี้พี่นรากรลาอยู่นะครับ พี่ไม่สบาย ก็เป็นสวัสดีครับ เจ้าภาพใช่ไหมครับ อ่า พี่พี่เจ้าภาพมาแล้ว ไฟใหม่ของวงใช่ไหม อันนี้แอดมินยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวแอดมินไปถามหลังบ้านให้นะครับ
โอ้ยเสียอยู่ทางไหน
นิวพาโนล่าเขาทำยังไงอ่ะ
อันไหนแอดมินตอบได้ แอดมินรู้ แอดมินก็จะพยายามตอบนะครับ แต่อันไหนแอดมินไม่ได้ เดี๋ยวแอดมินขอกลับเข้าไปถามหลังบ้านนะครับ เพราะว่าแอดบางอย่างแอดมินก็ยังไม่รู้นะครับ เดินดูอาหารหน่อย วันนี้ร้านค้าร้านอาหารเยอะมากนะครับ มาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะไม่มีอะไรนะครับ อาหารการกินเยอะมาก นะครับ งานที่บ้านไผ่นะครับ บ้านหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โอ้ยสุดยอดค่ะ ใช่ครับ เมื่อเช้าแอดมินขับรถผ่านร้อยเอ็ดก็ฝนตก ตลอดทางเลย ครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอดมินด้วยนะครับ ก็มีอาหารเยอะแยะ เหมือนงานวัดเลย อาหารเยอะนะครับ อ่า สถานที่กว้างใช่ครับ ชนบทฝนตก โอ้ ขอให้หน้างานวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ มีมะม่วงด้วย อันนี้อะไร ป๊อปคอร์น มียำ มีลูกชิ้น มีน้ำ มีมะพร้าว มีผลไม้ และก็มีบูธกิจกรรมของเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะครับ ผู้สนับสนุนหลักของเรา วงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ สวัสดีครับ อ่า อย่าลืมมาเล่นบูธกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็มีน่าจะมีแจกเสื้อ อุ้ย แต่แอดมินเดินออกกันนะครับ เพราะว่าเราไลฟ์สดติดเสียงไม่ได้ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อืม ขออย่าให้ฝนตก ใช่ครับ ต้นไม้เยอะ แอดคนสวยมาครับ แอดมินใบเตยมานะครับ วันนี้แอดมินใบเตยมาแม่ก็ไม่รู้นะเป็นสีอะไรอ๋อ อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบนะครับ วันนี้น่าจะขออาศัยเน็ต เน็ตแถวบ้านเจ้าภาพนี่แหละครับ ในการไลฟ์สดนะครับ วันนี้ไลฟ์สดโดยทีมภูไทยสตูดิโอนะครับ บุญกฐินครับ วันนี้เล่นอยู่บ้านหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ไหนคะ ทำไมฝนไม่ตกวันนี้นะครับ เขินเห็นแฟนตัวเองทีมไฟ ก็พ่อก็มาแล้ว พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน้าเวทีก็เริ่มมาปูเสื่อแล้วกันแล้วนะครับ เริ่มมาปูเสื่อแล้ว เวทีของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ฝนตก ตอนนี้ก็ยังไม่ตกครับ หน้างานยังไม่ตกแต่ภาวนาว่าคืนนี้อย่าตกนะครับ แอดต้องออกกล้องด้วยนะ ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาสักสองสามวันนะแอดจะออกกล้องนะครับ ครับ อุดรมีคิววันไหน อ๋อ ลองเข้าไปดูหน้าเพจนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอุดรมีคิววันไหน นี่รถเคนเราก็ออกไปแล้ว ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วก็ ขยับขยายย้ายออกไปหาที่จอดนะครับ เพื่อที่จะให้ลานสนามวันนี้กว้างที่สุดนะครับ ไม่ตกสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ หน้างานกว้าง กว้างมากนะครับ คืนนี้ชมฟรีนะครับ หน้างานชมฟรีแล้วก็ ผู้ชมทางบ้านก็ไลฟ์ชมฟรีเหมือนกันนะครับ ทำไมวัดผาสุสุกุลการามอุบล วันนั้นรถ รถนั่งร้านเราพังอยู่ที่ สารคามครับ ไม่สามารถเดินทางไปถึงงานได้ เราก็เลยต้องเช่าเวที เช่าเวทีของทีมงานที่อยู่อุบลครับ มาใช้ก่อนนะครับ แชร์ให้แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณแม่อุดมนะครับ เล่นอยู่วันนี้เล่นอยู่บ้าน หัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เวทีเต็มรูปแบบนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสียงพ่อ เสียงพ่อเบียร์โบกรถนะครับ <laughs> สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ ปักตะไคร้ยังคะวันนี้ วันนี้สงสัยแอดต้องไปปักตะไคร้อีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ วันนี้สงสัยแอดต้องไปปักตะไคร้อีกแล้ว แชร์แล้วขอบคุณครับ คุณแม่บุตรสบาย สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมครับ ก็ก็ไอ้พ่อก็กำลังจัดเตรียมครัวของเรา บรรยากาศหลังเวทีก็มีห้องน้ำ แม่สวัสดีครับ <laughs>